ครับ ผมตกเป็นเหยื่อ V2K หรือคลื่นเสียงบางตัว หรือการควบคุมตัวบางอย่างนะ เป็นการเหมือนการใส่ข้อมูลหรือใส่ตัวในการทดลองแล้วก็ปั่นและข่มขู่เรานะ จนผมเปิดไปเจอวันสถาปนานะ จนเปิดไปเจอวันสถาปนาพระองค์ทีนะฮะ ก่อนที่จะถึงคิวของพระองค์ทีเนี่ยได้รับการสถาปนานะฮะ พระองค์ทีพระองค์ท่านจะอยู่ด้านหน้านะ พระองค์ทีจะอยู่ด้านหน้าพระองค์หญิงและพระองค์ภา หลังจากนั้นนะครับ พระองค์ภาคล้ายการควบคุมสมองหรือการควบคุมส่วนแต่ละส่วนนั้นในตัวพระองค์ที หลังจากนั้นพระองค์ภานั้นปิดปากแล้วขยับหัวอย่างนี้ครับ พระองค์ทีหันไปขวา คล้ายการควบคุมตัวบางอย่างนะ ก่อนหน้านั้นพระองค์ทีพระองค์ท่านยืนตัวไม่ตรงนะแล้วก็มีเสียงพระองค์หญิงครับ มีเสียงพระองค์หญิงเนี่ยคล้ายการสั่งตัวที่อยู่ในตัวของพระองค์ทีเนี่ยอยู่ในส่วนหัวอยู่ในส่วนสมองเนี่ยให้ตรง หลังจากนั้นพระองค์ทีก็ตัวตรงนะคล้ายการเปิดสื่อสารในพิธีอย่างเงี้ยฮะเหมือนการสื่อสารในพิธี เหมือนการเปิดตัวเครื่องนะรวมถึงคนที่อยู่ด้านหลังของพระองค์หญิงนะที่มีการสื่อสารคล้ายการนั่งหลังคล้ายการนั่งลงข้างหลังฉากนะคล้ายการนั่งข้างหลังฉากเหมือนการควบคุมตัวเครื่องนะเหมือนการควบคุมตัวเครื่อง เหมือนตัวที่เห็นตามท้องตลาด เหมือนตัวที่เห็นตามลำดับชั้นไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนะผบ.เหล่าทัพต่างๆนะคล้ายมันจะเป็นส่วนบางอย่างนั้นเหมือนส่วนกลไกของการทำงานนะคือเห็นนะฮะบางทีก็ขยับเข้ามาหาผม การพูดจาเนี่ยมันจะตรงประเด็นมากนะการพูดมันจะตรงประเด็นมากคล้ายเป็นส่วนหรืออะไรบางอย่างหนึ่งนะมันจะอยู่ในตัวของคนบ้าอยู่ในตัวแต่ละสถานที่ที่ดูแลในเขต การดูแลในเขตถวายความปลอดภัยระบบโปรแกรมถวายความปลอดภัย ก่อนที่จะเป็นเส้นทางผ่านพระองค์ท่านนะก็จะเห็นหลากหลายรูปแบบนะผมไม่แน่ใจว่าเขาทดลองมาจากไหน ตลอดระยะเวลา 7-8 ปีที่ผ่านมาพยายามต่อสู้เรื่องนี้นะฮะแล้วก็หมดเงินไปเป็นล้านนะหมดเงินไปเป็นล้านครับ แล้วก็มีคนบอกเรื่องคลื่นเสียงผม เขาก็ให้ผมมาประมาณหลักแสนนะฮะรวมกับเงินที่ผมหาได้หลักล้าน ก็สูญเสียไปทั้งหมดก็หลายล้านบาทนะมันเป็นเหมือนตัวนะฮะมันเป็นเหมือนตัวเหมือนส่วนอะไรบางอย่างหนึ่ง ที่อยู่ตามชั้นอยู่ตามแต่ละสถานที่ดูคำกล่าวทางคดีต่างๆ หรือคนที่ถือระบบสิ่งนั้นสิ่งเนี้ยอยู่แต่ละจุดอยู่แต่ละหน้าที่การถือตัวเครื่องอยู่แต่ละจุดนะเมื่อมีการเรียกใช้งานเมื่อเจอเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง ตัวแต่ละตัวนั้นก็จะกลับเข้ามาอะไรบางอย่างหนึ่งน่าแปลกครับ ถ้าไม่เชื่อก็ลองเปิดดูวันสถาปนาพระองค์ทีของการควบคุมตัวที่อยู่ในสมอง